สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลง หลักร้อยนะครับ จำนวน4สูตรเดินระยะยาวมาทั้งนั้นครับ เดินต่อเนื่องมา3งวด ถูกต่อเนื่องมา3งวดติดกับ2งวดติดครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เรามาดูกันเลย วันที่แล้ว หลุด เดินสุดที่1เดินต่อ หลักร้อยมา8สูตรที่2เดินต่อมา8 2สูตรนี้ ถูกต่อเนื่องมา3งวดแล้วนะ ผมลงมา3งวดละ3งวดนี้ ส่วนสูตรนี้หลุดไปไม่ต้องใช้ ครับ หลุดไปแล้วก็ไม่ต้องใช้ สูตรนี้เหมือนกัน ส่วนแบบ7ตัว เดี๋ยว7ตัวนี้ผม 0 0 3 7 7ตัวนี้ผมลงมา2รอบแล้วนะรู้สึกว่า ใช่7ตัวนี้ผม จริงๆผมลงด้วย3งวดก่อนอะแต่ ผมไม่ได้ลงไปงวดหนึ่งเดี๋ยวงวดที่แล้วก็ลงนะ อันนี้ก็ลงงวดที่แล้วก็ถูกต่อเนื่องมา มี7ตัวนี้เป็นสูตรเก่าที่ว่าที่ลงมา3งวดอะ ผมจะลืมลงไป ก็เลยให้ตัวอื่นลงไปแทนก่อนแต่เขาก็เดินปกติเขามาลงอีกพองวดที่ผ่านมาก็เอามาลงอีกเขาก็โอเค เนี่ยเขา7ตัว เดี๋ยวเราจะมาตามต่อ4สูตรนี้นะ เขาเดินมาต่อเนื่องตลอดเราไม่เอา สมาชิกเข้ามาเพิ่มก่อน เพราะว่าบางทีเอามาปั๊บเนี่ย ถ้า4สูตรนี้มันเดินของเขาปกติอยู่แล้วเนี่ยเราสูตรอื่นเข้ามาเราก็ไม่แน่ใจ ว่าเมื่อลงมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดหลุดไปสูตรที่เอามาใหม่เนี่ย มันก็เท่ากับ4สูตรก็เลขมันก็หลุดไปเลยอะพูดง่ายๆนะ เอานี้ไปก่อน ส่วน สูตรอื่นๆที่เป็นหลักร้อยอะไรเนี่ยผมจะทยอยลงให้4 5ตัว4ตัว4ตัวนี้ลงไปแล้วนะใครที่ชอบแบบ4ตัวเนี่ยผมลงหลักร้อยไปให้แล้ว ก็ไปดูได้เลยนะครับโอเคเรามาตามต่อ4สูตรนี้นะสูตร1 2 4นะ นี่ก็คือ สูตรนี้นะสูตรที่1 5 6 7 8 9 0 1 2 3คือสูตรนี้ นะครับ นี่ก็ดูต่อไป ต่อมาก็ สูตรนี้นะ สูตรที่2 0 1 2 3 4 6 7 8ต่อกันไป ต่อมาจะเป็นสูตร7ตัว7ตัว นี่ครับ นี่ก็คือสูตรนี้นะ7 8 9 0 1 2 3นี่นะ8ต่อมาก็คือสูตรนี้นะ8 9 0 2 3 4เป็น8ตัว โอเค เรามาดูกันเลยว่า4สูตรที่เดินต่อเนื่องมานานเนี่ย เขาจะว่ายังไงต่อวันนี้นะ มันชนเลขอะไรบ้าง มาดูกันเลย นี่ตั้งแต่อ๋อเนี่ยสองไอ้เนี่ย ส่วนนี้เงินก็ตั้งแต่นู่นแหละที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ มันลงมาตั้งนานแล้วก่อนนี้เนี่ย700ลงมาก่อน700อีก เรามาตามตอนเลยนะ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักร้อยใช้หลักแสน2ครั้งหลักสิบ2ครั้งหลักหน่วย3ครั้ง หลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 4ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก2ค่าคงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเนี่ย นี่ ผมก็เขียนไว้แล้วนะ6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ4ได้0 6กับ5ได้1 1กับ2ได้3 3กับ6ได้9 9กับ2ได้1ได้1นะอีกรอบนึง6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ4ได้0 6กับ5ได้1 1กับ2ได้3 3กับ6ได้9 9กับ2ได้1นะ อันนี้ก็บวก1แต้มไปตลอดเลย ถัดมาสูตรที่2หลักหมื่น5ครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลัก10ท้าย2ตัว3ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อย ท้ายที่1 1ครั้งหลัก10ท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้ง5บวก8ได้3 3บวก5ได้8 8บวก4ได้2 2บวก0ได้2 2บวก7ได้9 9บวก6ได้5 5บวก1ได้6ได้6อีกสักครั้งหนึ่ง5กับ8ได้3 3กับ5ได้8 8กับ4ได้2 2บวก0ได้2 2บวก7ได้9 9บวก6ได้5 5บวก1ได้6ถูกต้องไหม อันนี้ก็ เดี๋ยว ถูกต้องป่ะ5บวก8ได้3 3บวก5ได้8 8กับ4ได้2 2บวก0ได้2 2กับ7ได้9 9กับ6ได้5 5กับ1ได้6ได้6ถัดมาจะเป็นสูตร ที่3 7ตัวใช้หลักหมื่น3ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 4ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วย ท้ายที่1 7ครั้งบวก4ค่าคงที่3บวก9ได้2 2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก5ได้4 4บวก7ได้1 1บวก4ได้5อีกรอบหนึ่ง3บวก9ได้2 2กับ4ได้6 6กับ3ได้9 9กับ5ได้4 4กับ7ได้1 1บวก4ได้5ถูกต้อง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรียงตัวไปเลย ต่อมา สูตรที่ 4 นะครับ ใช้หลักแสน3ครั้งหลักสิบ2ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว2ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้ง เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยผมโบกผิดแล้วเนี่ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ได้ผิดถูกแล้ว ถูกแล้ว7คูณ1ได้7ถูกแล้วถูกแล้ว เอาใหม่4บวก8ได้2 2บวก0ได้2 2บวก8ได้0 0ไอ้นี่1 1กับ8ได้9 9กับ5ได้4 4กับ5ได้9อีกทีหนึ่งได้9ใช่ไหม4กับ8ได้2 2กับ0ได้2 2กับ8ได้0ได้0 1กับ8ได้9 9กับ5 9 9กับ5ได้4 4กับ5ได้9ถูกต้อง มาดูตัวชนกัน สุดที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 9 0 1 2 3 4 5 1มี4สุด2มี3สุด3มี3สุด4มี3สุด5 5มี3สุด6 3สุดอีก7 3สุดอีก8 3สุดอีก9 ชนกันแค่นี้เอง2ตัว ถ้าเดินทั้ง4สูตร ก็1กับ9เอาใหม่นะตัวไหนมันตกอยู่บ้างไหม ถูกต้อง3ถูกต้อง4ถูกต้อง5ถูกต้อง6ถูกต้อง7ถูกต้อง8ถูกต้อง9ถูกต้อง โอเค หลักร้อยชนเด่นที่1กับ9โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ